สวัสดีจ้าพี่น้อง สบายดีบ่สุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนดอกไม้หน้าบ้าน แล้วก็เบิ่งต้นผักกระเทียมที่เอามาปลูกไว้กับผักชีหว่านลง มันสิขึ้นบ่ว่าซั่น บัดนี้มันก็ขึ้นแล้วเด้อจ้า มันขึ้นแล้ว ก็เลยได้เอาอันแป๊กซี่อยู่สวนมาปลูกนำค่ะ มันก็ติดแล้วจ้า มาเบิ่งกันจ้า เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิเบิ่งผักชีเนาะค่ะเนาะ ผักหอมป้อมเนาะค่ะ เฮามาเบิ่งดอกไม้กันก่อนเนาะค่ะเนาะ บ่ตายเด้อค่ะ งาม หนาวๆ หว่างหนึ่งหั้นว่ามันสิตาย มันก็บ่ตายจ้า บ่ตาย แสดงว่าอากาศบ่หนาวจัดปานใด ถ้าหนาวจัดดอกไม้ตายเบิดจ้า พุ่มนี้ก็งามจ้า มาเบิ่งลำตามอันนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็งามค่ะ บ่ตายจ้ะ บ่ตาย ก็ยังออกดอกออกหยังอยู่จ้า ยังออกดอกออกหยังอยู่จ้า ข้างนอกก็อากาศมื้อนี้ครึ้มๆ ครึ้มๆ นะคะ บ่มีแดดบ่มีหยังค่ะ อึมครึม อึมครึมอยู่จ้ะ ไปไสก็บ่ได้ ย้านฝนตกนะคะ มาเบิ่งฝั่งนี้จ้ะ ดอกไม้ก็งามคือเก่าจ้ะ อันนี้มันอยากออกใบสีแดงสีส้มแน่ค่ะ เพราะว่ามันขาดน้ำ <laughs> แดดมันส่องหลายทางนี้จ้ะ ทางนั้นบ่ค่อยมีแดดจ้ะ นะ แต่ว่ามันก็บ่ตายดอกจ้ะ บ่ตายจ้ะ ต้นโยกาเนาะค่ะเนาะ สิตัดปลูกใหม่ค่ะ ต้นโยกาเนาะค่ะ สิตัดออกซำแล้วเอาไปปลูกบ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งมันสิติดบ่ เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดอยู่ในยูทูบ สิเฮ็ดนำเพิ่นลองเบิ่งจ้ะ สิตัดซำใด ซำใดก็เอาเนาะค่ะเนาะ ใส่กระถางเนาะค่ะ อันพุ่มนี้ก็บ่ตายจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ในฮ่มจ้ะ ดอกสีชมพูนะคะ ดอกชมพูอมส้มนะคะ นี่งามหลาย ดอกตัวนี้หลายปีแล้วจ้ะ บ่ตาย บ่ตายนะคะ บัดนี้เฮาสิมาหันเบิ่งดอก ต้นผักชีนะคะ ที่หว่านไว้เนาะค่ะเนาะ กับต้นกระเทียมค่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะนะ แล้วมาเบิ่งจ้า ผักชีเฮามาปลูกเนาะค่ะ หว่านพร้อมกันกับเอากระเทียมลงเนาะค่ะ ว่ามันหนาวมันสิขึ้นบ่ มันก็ขึ้นอยู่เด้จ้ะ กำลังงามจ้ะ ผักชีนะคะ สะระแหน่ก็ถอดยอดแล้วเด้ค่ะ ถอดยอดแล้วสะระแหน่ อันนี้แป๊กซี่เนาะค่ะ ผักชี ผักชีคือคล้ายๆกับผักสะแงะบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เอามาจากสวนจ้ะ เอามาจากสวน เอามาจากสวน เฮาเอามา เอาเทิงฮากเทิงหยังมันจ้ะ เอาเทิงฮากเทิงหยังมันมาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาเสียบลงในกระถางนี่นะคะ ติดแล้วเด้ค่ะ เอามาเสียบ มาฮอดก็เสียบลงเลยเนาะค่ะ วันจันทร์นะคะ มื้อนี้ก็วันเสาร์แล้ว อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ติดแล้วเด้ค่ะนี่ ติดแล้วเด้ค่ะ ผักแป๊กซี่นะคะ คือผักสะแงะบ้านเฮานั่นล่ะ คล้ายๆผักสะแงะบ้านเฮา แกงอ่อมแซ่บเด้อจ้ะ งามแล้วค่ะ อันนี้ลองเอาใส่ขวดน้ำเบิ่งจ้ะ ลองเอาใส่ขวดน้ำเบิ่ง กับเอาใส่ดินลองเบิ่งอันใดมันสิขึ้น ขึ้นพร้อมกันจ้ะ ขึ้นพร้อมกัน อยู่ในกระถางกับอยู่ในขวดพลาสติก กับเฮาหว่านลงใต้ดินเนาะค่ะเนาะ หว่านลงดินนี่เนาะค่ะเนาะ ก็ขึ้นแล้วเด้ค่ะ ขึ้นแล้ว ขึ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะเนาะ ขึ้นแล้ว บัดนี้ก็สิได้ลกออกไปปลูกใส่กระถางน้อยๆนะคะเนาะ ถ้ามาเบิ่งนะคะ ถ้ามันติดก็สิติด ถ้ามันบ่ติดเฮาก็หว่านใหม่อีกค่ะ ลกออก เพราะว่ามันถี่กันหลาย มันก็สิบ่ขึ้นต้นใหญ่นะคะเนาะ ผักเทียมก็ขึ้นแล้วเด้ค่ะ ติดแล้วค่ะ ผักเทียม ผักเทียมก็ติดแล้วค่ะ <laughs> เฮ็ดแก้เซ็งแก้เหงานะจ๊ะเนาะ บ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดอันนี้ล่ะไป พอได้เบิ่งเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ขอให้สุผู้สุคนจงโชคดี ร่างกายพลานามัยสมบูรณ์เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ